5 บทเรียนสำคัญของชีวิตที่ทุกคนต้องก้าวผ่าน เพื่อเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งและเข้าใจโลกมากขึ้น 1. บทเรียนจากความผิดหวังและความล้มเหลว ไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยผิดหวังหรือล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทรงพลัง มันสอนให้เรารู้จักความแข็งแกร่ง ความอดทนและสอนให้เรามองเห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน การลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหลังจากที่ล้มลงคือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแท้จริง 2. บทเรียนจากการปล่อยวางและก้าวต่อไป การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยอมรับความจริง และเลือกที่จะมอบอิสรภาพให้กับตัวเอง เมื่อคุณปล่อยมือจากสิ่งที่ฉุดรั้งไว้ คุณจะสร้างพื้นที่ว่างให้กับโอกาสใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ และความสุขใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต อดีตมีไว้เพื่อเป็นบทเรียนไม่ใช่บ้านที่เราต้องอาศัยอยู่ตลอดไป 3. บทเรียนที่ว่า คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ บทเรียนนี้สอนให้คุณหันกลับมาให้คุณค่ากับเสียงของตัวเอง และเคารพในความต้องการของตนเอง เมื่อคุณเลิกวิ่งตามความพึงพอใจของคนอื่น คุณจะดึงดูดคนที่ยอมรับและรักคุณในแบบที่คุณเป็น เข้ามาในชีวิตแทน การเป็นที่รักของคนที่ใช่ เพียงไม่กี่คนมีค่ามากกว่าการเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งโลก 4. บทเรียนจากการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สันติสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ และหันมาทุ่มเทพลังงานให้กับสิ่งที่ควบคุมได้ ซึ่งก็คือความคิด การกระทำ และการตอบสนองของคุณเอง การยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุม จะทำให้คุณพบกับความสงบในใจอย่างน่าประหลาด 5. บทเรียนของการรักและให้อภัยตัวเอง การรักตัวเองคือรากฐานของทุกสิ่ง มันคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีตและการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตา เหมือนกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิท เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรักและให้อภัยตัวเองได้ คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมั่นคงจากภายใน แต่ละบทเรียนอาจใช้เวลาเรียนรู้ไม่เท่ากันบางบทเรียนอาจกลับมาทดสอบเราซ้ำและซ้ำเล่า แต่จงจำไว้ว่าทุกประสบการณ์ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ขอเพียงเปิดใจเรียนรู้และก้าวผ่านมันไปให้ได้ แล้ว คุณจะพบว่าตัวเองได้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และมีความสุขมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น